บ้านพลจลบพ่อ
อิมินา
พ่อที่ให้กำเนิดหลวงพ่อเชย
สกาเรนะ พุทธังปูเช
จ้ะหลวงพ่อเชยแม่แก้วหมอยา
มา อิมินา
แล้วก็
สกาเรนะ
แม่เปลี่ยนเป็นแม่บุญธรรมเป็นพี่สาวของพ่อเชย
ธัมมัง ปูเช มา
ที่ท่านมี
อิมินา
ทรัพย์สินมากมาย
สกาเรนะ
มีเนื้อที่เป็นร้อยไร่เมื่อก่อน
สังฆังปูเช
ก็ ไม่มีคนมา
มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะไรนะมาดูแลก็ได้ไป
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
พ่อก็ได้ยก
มิ
มาเป็นลูกบุญธรรม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ก็เติบโตกับท่านมาตั้ง
ธัมมังนัมสสาม
อายุสิบแปดปีท่านให้แต่งงานเนาะ
ิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็พอดี บ้านเมืองมันก็แล้งก็อยู่ย้ายฐานะไปอยู่ที่เมืองโคราช
สังฆังนะมามิ มายังพันเต
ได้ไปทำเกษตรกร
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ก็ อาชีพก็
ติสรเนนะสห
พอได้ส่งลูกส่งอะไร
ปัญจศีลานิยาจา
มีความสำเร็จ
มาทุติยมปิ
ทุกอย่างก็
มายังพันเต
บั้นปลายชีวิต
วิสุงวิสุงรักขณ
ก็คิด
ไม่เจริญ
ทายะติสรเนนะสห
ว่า ความสุขที่ลูก
ปัญจศีลานิยาจามา
ก็พร้อม แต่ด้านจิตใจเราก็
ตติยัมปิ
หามาก็คิดว่า
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห
คนเราเกิดมาต้องเอา กุศลติดตัวเนาะ ก็คิด
ปัญจศีลานิยาจา
ทางพระพุทธศาสนาสิ่งไหนวัดไหนที่พอไปได้เราก็
มา นะ โม ตัสสะ
ไปตามสาย สายใจด้วย
ภะคะวะโต
<laughs> จ้ะก็เลยเห็นว่า
แม่ ทำมาหลายวัดเลยใช่ไหมเนี่ยครับ
อะระหะโต
เยอะ
ก็
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็หลายพอประมาณเลยเนาะ จ้ะ
นะโม
ก็ทอดกฐินถวายพระพุทธรูป
ตัสสะ ภะคะวะโต
จ้ะ
อะระหะโต
ก็เลยมาคิดว่าบั้นปลายชีวิตก็เห็นว่าบ้าน
สัมมา สัมพุทธัสสะ
เจ้าของขาด หลายอย่างก็เลยมาคิด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
สร้างเรือนรับรองเห็นว่าทรัพย์
อะระหะโต
กำลังก็พอจะทำได้ก็ถามลูกลูกเขาก็ไม่ขัด
สัมมา สัม พุทธัสสะ
เขาก็พร้อมสุดแล้วแต่แม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะคิด ถ้ามีความสุข ก็เลยได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไอ้บุญอันนี้ แต่วันนี้เขาก็ลูกก็
อะระหะโต
ก็คิดว่าจะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
จะฉลองในพศ
พุทธังสรณัง
หกสิบแปดเนาะ ก็เลย
คัจฉา
ไหนๆก็ทำ
มิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
ก็เอาเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าบั้นปลายถ้า
สร
เรี่ยวแรงดี
ณังคัจฉา
มีกำลังยังค่อยคิดใหม่อีก
มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
<laughs> จ้ะ ก็ทำไปได้
สรณังคัจฉามิ
เรื่อยเลยเนาะ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท
ครับก็ แม่มีอะไรจะฝาก
ก็ขอ
ธังสรณังคัจ
สายบุญตามตลาดอะไรไหม
ขอบคุณทางขุมทรัพย์พญานาค
ฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุ
ที่สายหลวงปู่สวง ไปขอพรท่านน่ะ ได้ทุกอย่างนะที่ คิด ดูในตัวที่ ฉันได้ทำมาเนาะ
ติยัมปิสังฆังสร
คิดปรารถนาสิ่งใดก็ก็ได้ผลสำเร็จแต่แต่ติดขัดอย่างเดียวแต่โชคโชคลาภลอยเนี่ยยังไม่มาเลย
ณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต
จะได้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้สักทีแต่แต่อย่างอื่นนะไปได้ดีจ้ะก็ไม่เป็นไร
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติ
อย่างอื่นได้หมดเลยไหม
จ้ะ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงก็
ต ติยัมปิธัมมัง
มีความสุขแล้ว
สระนังคัจฉา
คุณแม่อายุกี่ปีแล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้อายุหกสิบสองเข้าหกสิบสาม
มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต
แต่
ติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ดวงชีวิตเมื่อก่อนนี่ ล้มลุกคลุกคลานก็เริ่ม ชีวิตก็เริ่มดีมาพศหกสิบสองเหมือนกัน
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จ้ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะอายุกี่ปีแล้วคะ
ติสรณะขมา
อันนี้เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
นังนิธิตัง
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่กับหกสิบสาม
อามะพันเต
เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ
ปา ณาติปาตา
คุณพ่อเจ็ดสิบสี่คุณแม่หกสิบสาม
ขอเสียงคุณพ่อหน่อยสวัสดีครับคุณพ่ออ่ะ
เว ระมณ
คุณพ่อมีอะไรจะพูดี
สิกขาปะทังสมาธิ
มาในงานบุญวันนี้ไหมครับคุณพ่อครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ยามิปาณาติปาตา
ให้พร ลูกหลานหน่อยคุณพ่อเพื่อลูกหลานมาช่วยบุญ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ขอให้เจริญเจริญ
อทินนาทานา
ขอให้ทางยูทูบ สายขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
เว ระ มณ
ครับทุกช่องีแม่เลย
ธุร
ทุกช่อง
สิกขา
ช่อง
เลย
ปะทังสมาธิยา
เนาะที่เอ่ย ชื่อไม่ถูกไม่ถ้วนก็
ค่ะ
มิ อทินนา
ให้ทำ
อินดี้ปาโย
ทานา
งานการการงานให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กา
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เม สุมิจฉา จารา
สา
สาธุ
เว
สาธุสาธุ
ระมณีสิกขาปะทัง
เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูกุฏินิดหนึ่งนะแม่นะ
จ้า
เดี๋ยว
สมาธิยามิ
จ้ะ
กาเมสุ
อ่ะไปด้วยกันไหมอ่ะ
งวดนี้งวดนี้ขอถาม
มิจฉาจารา
เออ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เลขเด็ดแม่ก่อนแม่ชอบตัวไหนเนาะค่ะงวดนี้
ลืมถามลืม
ยามิ
ให้
มุส
คิดว่าจะมาแปด
เอฟ ซี
าวาทา
ห้า
แปดห้า
ว่าจะมาแปดห้า
จ้ะ
เว
แม่ชอบ
ระมณ
เป็นส่วนตัว
ีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา
ก็ก็ยังไม่ชอบแต่เมื่อวานนี้ไปซื้อกุ้งมาถวาย มาถวายพระ คิดว่าจะเอา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจ็ดกิโลเขาให้มาแปดโลกับห้าโล
สุรา
โอ้
ก็เลยตัดสินใจเอาไปเลย
เม รยะ
แปดห้า
ที่แม่ชอบ
มัชฌะปมาทัฏฐา
แปดห้า
เลขกระเช้าโปรยทานเมื่อกี้ได้ไหมชอบไหม
นา เว ระ
ก็ไม่ได้ดูหมายเลข
มณีสิกขา
ไม่ได้ดู
จ้ะ
ปะทังสม
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่ง
าธิ
สอง
สี่หนึ่งสี่สอง
ยามิ
อ๋อจ้ะ
สุราเม
เลขกระเช้า
สี่หนึ่งสองสี่
รยะมัชฌะปมาทัฏฐา
อ๋อเหรออ๋อ
สี่หนึ่งสองสี่
นา
อ๋อสี่หนึ่งสองสี่
เวระมณีสิกขา
ใช่
ถุงจำนวนสามร้อยห้าสิบกิโลนะคะก็สาธุกับท่านนะคะสาธ
สาธุ
นะคะเราจะได้เกาะบุญเขานะคะเกาะบุญคนรวย
ุ
อันนี้เรื่องจริงนะคะท่านพระ ท่านก็จะเทศให้ฟังว่าเราไม่มีเราเกาะบุญเขาไปก่อนนะคะ อ๋อนะคะอ่า
มาหน้าปาโบนะครับแจกข้าวสาร
อันนี้เดี๋ยวคุณเมโนท่านจะจัดการของท่านเองนะคะทางชาวบ้าน เอาลงนายกไปไหนคะ เอาพี่น้องบ้านเรานะคะผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ได้ที่แข็งแรงมาช่วยกันยกไปขึ้นรถให้ทางคณะคุณแม่โนที่มาจากโคราชด้วยนะคะเธอ อนุช มาช่วยกันยกข่าวสารเรื่องนาง นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะงานหน้าก็มาอีกนะคะมาอีกนะคะมาเที่ยว มาทำบุญวัดโนนสีฟันนะคะกำลังก่อสร้างตอนนี้ สำหรับการก่อสร้างนะคะที่พี่น้องเห็นอุโบสถ หกเดือนเท่านั้นนะคะหกเดือนแล้วเสร็จ แล้วก็ศาลาอเนกประสงค์พวกนี้นะคะหกเดือนนะคะอุโบสถหลังนี้ที่ที่เห็นเนี่ยสวยงามนะคะ
อุโบสถนะคะ หกเดือนที่สร้างเสร็จนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยของใคร อ่ะ จ้ะ
คุณแม่นภโน ได้แจกทานให้แก่
อาจารย์อ้าวเอาไปแบ่งกันนะคะท่านใดที่ฝากซองมาแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้มาก็ฝากไปให้นะคะเอาไปให้กันก็ได้นะคะไม่เป็นไร
ชาวโคราช ที่ได้มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่โนนะคะกล่าวคำขอบคุณแขกที่มาในงาน ฉลองกุฏิแล้วก็ถวายกุฏิวัดบ้านโนนสีฟันอ่ะพูดเลย
มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกดีใจและตื้นตันใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีวันนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเนาะพูดไม่เป็น <laughs> พูดไม่เก่งเก่งแต่ด้านการตลาดก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเพื่อ ให้ กล่าวคำตอบแทนของคุณแม่โนนะคะขอพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจแล้วก็ให้เศรษฐีใจบุญในทุนใจดีคนนี้อีกสักครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่โน